สวัสดีค่ะ เชอเอมชยาธนุสรทัศน์ค่ะ มิสแกรนด์ขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาเดินพาเหรดกันในธีมของดีจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งชุดที่เราจะใส่กันเนี่ย มันก็ไม่ใช่โลมาอิราวดีนะคะ แต่ว่าเอมหยิบยกขึ้นมาค่ะ เพื่อให้คนเนี่ยมีความนึกถึง เพราะว่าทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นผืนน้ำแห่งสุดท้ายค่ะ ที่มีโลมาอิราวดีอาศัยอยู่ จริง ๆ แล้วนะคะ มันมีอีกชื่อหนึ่งว่าโลมาหัวบาตรมีครีบค่ะ ซึ่งมันไปถูกค้นพบในแม่น้ำอิราวดี ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเล่นว่าโลมาอิราวดีนั่นเองค่ะ แล้วเอ็มคิดว่ามันเป็นของดีจังหวัดสงขลาจริงๆ เพราะว่ามันมีแค่จำนวน สิบสี่ ตัวเท่านั้นในประเทศไทย อันนี้เป็นจำนวนที่ได้มาจากการค้นพบเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะ หลังจากนี้เราจะไม่มีโลมาสายพันธุ์นี้อาศัยอยู่อีกแล้ว เอ็มก็เลยอยากจะสร้างความตระหนักรู้ค่ะในเรื่องของการอนุรักษ์โลมา แล้วก็การฟื้นฟูธรรมชาติทางน้ำให้กับทุกคนที่มาดูพาเหรดของดีสงขลาในวันนี้ของเราค่ะ เราเอ็มก็หวังนะคะว่างบประมาณใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์แล้วก็เพิ่มจำนวนโลมาอิราวดีเนี่ยจะสามารถทำให้เรามีโลมา สามสิบ ตัวได้นะคะ ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีต่อมา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องรักษาสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ให้เป็นของดีและเป็นของที่อยู่คู่เมืองสงขลาต่อไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ